เสี่ยตา ปัญญานิรันดร์กุล แชร์ภาพถ่ายดอกบัวแฝด สำหรับเสี่ยตา ปัญญานิรันดร์กุล พิธีกรรุ่นใหญ่ดีกรีผู้บริหารเวิร์คพอยท์ ที่มักจะมีการอัปเดตภาพถ่ายครอบครัวการใช้ชีวิตผ่านโซเชียล ให้บรรดาแฟนคลับได้ชื่นชมกันอยู่บ่อยๆนั้น ล่าสุดเสี่ยตาได้โพสต์ภาพดอกบัวที่เป็นดอกแฝด มีสีสันสวยงามตามธรรมชาติที่ขึ้นอยู่ในบ่อของบ้าน พร้อมได้เขียนข้อความผ่านใต้ภาพว่า ดอกบัวแฝดครับ ที่บ่อบัวที่บ้านมีสองดอกบัวแฝดในหนึ่งก้านดอกบัว เขาว่ากันว่าเกิดขึ้นได้ยากมาก แล้วก็มีถึงสองก้านดอกแฝดครับ แฝดคู่กันเลย จะรอดูว่าเมื่อดอกแฝดบานจะเป็นอย่างไร ใครมีข้อมูลขอความรู้ด้วยครับ หลังจากโพสต์ได้ถูกแชร์ออกไป เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ บางก็ว่าไม่เคยมีโอกาสได้เห็นมาก่อน และบางคนได้บอกว่าหากมีดอกบัวแฝดเกิดขึ้นจะมีเรื่องราวดีๆ หากเก็บไว้ก็เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเช่นกัน